สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เจอกับเซลล์ออฟอีกแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับ เป็นวันที่มีงาน Motor Expo แล้วเรียบร้อยครับ Motor Expo 2023 นะครับ เราจะจัดนะครับ จริงๆ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เป็นรอบสื่อมวลชนนะครับ วันที่ 29 ถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาที่งาน Motor Expo ที่เมืองทองธานีนะครับ ก็สามารถจองออนไลน์กับเซลล์ออฟได้เหมือนเดิมครับ ซึ่งวันนี้ผมมายืนยันให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังสนใจรถ NETA V โปรโมชั่นหน้าร้านออนไลน์ และในงาน Motor Expo โปรโมชั่นเดียวกันครับ ดอกเบี้ยสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ 1.88%เท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกแบงค์ครับ ITBC กสิกร ธนชาต และกรุงศรีนะครับ ท่านไหนที่อยู่ไกลต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมาที่งาน Motor Expo นะครับ หรือมาหาผมที่โชว์รูม สามารถจองออนไลน์กับผมได้ อย่างที่บอกครับว่าเรามีเจ้าที่ไฟแนนซ์ทุกธนาคาร วิ่งไปทำสัญญาให้กับคุณลูกค้าถึงบ้านนะครับ แต่งพิเศษสวยๆแบบนี้นะครับ สีขาว สีเขียว สีชมพู หรือสีฟ้า หรือแม้กระทั่ง Midnight Grey เราแต่งให้จัดเต็มนะครับ หลายๆท่านที่เคยชมคลิปของผมมาบ้างแล้วนะครับ ย้อนดูได้เลยครับว่าของเราแต่งเต็มแล้วสวยแค่ไหนนะครับ ย้ำอีกทีโปรโมชั่นข้อเสนอนี้ถึงแค่วันที่ 11 ธันวาคมนะครับ ส่วนลด 50,000 บาทนะครับ ข่าวสดๆร้อนๆมาเลยครับว่าถึงวันที่ 11 ธันวาคมนะครับ ส่วนลด 50,000 บาท เหลือเพียง 490,000 บาท ข้อเสนอโปรโมชั่นของแถม ไม่ต้องเสียเวลาไปรถติดในงาน ไม่ต้องเสียเวลาไปเบียดเสียดกับผู้คนอื่นๆนะครับ โทรหาผมครับ 089 611 0404 ข้อเสนอเดียวกันครับ แอดไลน์มาได้เลยครับ
Of the sea, I sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark, you can see. I'll be the light to guide you. We found out what we made of when we are called to help a friend in need.